ที่บ้านมีคนป่วยทางจิตแต่ว่ารับประทานยาตลอดที่หมอสั่งมาแต่
ครับ
พอทานยาเข้าไปแล้วคนป่วยมีอาการเหม่อลอยไม่พูดไม่คุยกับใครแบบนี้เราจะบอกให้คนป่วยมาสวดมนต์หรือมาฟังธรรมได้อย่างไรครับ
อ๋อ จะให้สวดมนต์หรือฟังธรรมเหรอครับ ก็ได้ฮะแต่ว่า มันจะตรงประเด็นหรือเปล่า คือประเด็นคืออยู่ว่า เราควรจะ แจ้งกับหมอ ว่า ยาที่หมอจัดมาเนี่ยคนป่วยกินแล้วมันมีอาการอย่างนี้ มีอาการซึม หมออาจจะต้องปรับยา บางทียามัน หนักไปทางนี้ก็ซึมถ้าอ่อนไปก็รู้สึกอะไรอ่ะ มัน ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะ อะไร ตื่นตัวมากเกินไป ถ้าปรับยาอีกแบบหนึ่งก็ทำให้แทนที่จะเป็นซึมแล้วก็จะมีสติมากขึ้น มีความรู้สึกตัวมากขึ้น มันเป็นเรื่องของการปรับยาไปบอกหมอก่อนดีกว่านะ ส่วนที่จะชวนให้สวดมนต์ ให้นั่งสมาธิอะไรเนี่ยนะฮะ การนั่งสมาธิเนี่ยขอ เอาไว้ ขอเอาไว้ก่อน เพราะบางทีไม่เหมาะกับอาการ ของเขา ทีไปนั่งนิ่งๆเนี่ยนะ ตัวมันนิ่งแต่ใจไม่นิ่ง แล้วพออยู่นิ่งๆเนี่ยนะฮะ ใจมันยิ่งคิดมากกว่าตอนที่ทำงานคือถ้าเราเดินไปเดินมาเนี่ยมันใจยัง เดี๋ยวไปนู่นบ้างเดี๋ยวไปนี่บ้าง มันไม่จมแช่ อันนี้ถ้าไปนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยโอกาสที่จะจมแช่กับเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานๆเนี่ย คิดวนลูปในเรื่องเดียว มันไม่ได้เป็นสมาธินะฮะแต่มันคิดวนในเรื่องเรื่องเดียว มันจะกลายเป็นว่าเป็นการตอกย้ำซ้ำเติม ยิ่งถ้าเป็นเรื่องเศร้ามันก็เศร้าซ้ำๆเศร้าซ้ำๆเรื่องหงุดหงิดก็จะหงุดหงิดซ้ำๆส่วนใหญ่มันมักจะเป็นเรื่องเศร้า เพราะฉะนั้น ถ้าจะไป ชวนเขานั่งสมาธินะฮะ ของดเอาไว้ก่อนหรือถ้าจะนั่งก็นั่งสั้นๆไม่ต้องนั่งนาน ที่จะควรจะทำ ชวนสวดมนต์โอเคอยู่ ชวนสวดมนต์ได้อันนี้สวดมนต์ก็บอกเขาอย่างนี้ว่า ถ้าเราสวดมนต์เนี่ยนะถ้าใจอยู่กับบทสวดมนต์ขณะนั้นเราทำสมาธิตัวหนึ่ง ใจอยู่กับบทสวดมนต์เนี่ยก็เรียกว่าจิตนิ่งอยู่กับอารมณ์เดียวคือบทสวดมนต์ อันนี้ถ้าใจมันแวบไปออกจากบทสวดมนต์ ให้รู้ว่าเผลอไป หรือว่าสวดไปเนี่ยเสียงสวดมนต์ในใจมันหายไปมันมีเสียงอื่นขึ้นมาให้รู้ทันว่า เผลออีกแล้ว ถ้าสวดไปเห็นความเผลอบ่อยๆชักหงุดหงิดไอ้หงุดหงิดก็ไม่ใช่บทสวดมนต์ให้รู้ว่านั่นคือความหงุดหงิดมันเป็นโทสะอย่างนี้เป็นต้นก็คือสวดมนต์ไปแล้วดูใจไปด้วยแล้วดูแบบแวบๆอย่างนี้แหละไม่ต้อง อะไรไม่ต้องสวดมนต์แล้วห้ามเผลอนะแต่ให้เผลอแล้วรู้ทันเผลอแล้วรู้ทันและสวดมนต์นี่จะดีมากสำหรับกรณีอย่างนี้คือ ถ้าเผลอนานๆมันจะสวดมนต์ไม่ได้ มันจะสวดต่อไม่ได้นะพอเผลอไปแล้วก็รู้ทันมันความที่มนต์มันต้องไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันจะบีบคั้นให้มาจะต้องกลับมาบทสวดมนต์ให้ได้นะมันจะเผลอยาวไม่ได้นะอันนั้นเป็นถ้าจะให้เขาฝึกก็คือให้ฝึกสวดมนต์จะเหมาะ แล้วก็อย่าลืมไป ปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ว่า ยาที่หมอให้มา คนไข้ กินแล้วมีอาการอย่างนี้ เผื่อว่าหมอจะปรับยาให้ครับ